อ่ะ ขอกราบสวัสดี สวัสดีแฟนคลับแฟนช่องพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับ ภาพพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านไปตามตัวเลขแนวทางของพ่อจ่อยพี่น้องเด้อ รูปแบบแนวทางของพ่อจ่อย เพื่อให้หางเดียวพี่น้องจะมาให้ขึ้นลงเอา ให้ขึ้นลงเอา ก็คือรูปแบบแนวทางรอบที่ผ่านมาหกแปดหางเดียวคอรอขึ้นลงเอาก็จะได้ห้าแปดหกแปด แล้วก็เจ็ดแปดหลายคนหลายคนมิโชคมิหมานอยู่ได้พี่น้อง แต่ว่า รูปแบบแนวทางรอบที่ผ่านมาแอดบริแขนลงให้แต่ว่าย้ำอยู่ แต่ย้ำอยู่ว่าขึ้นลงเอาเด้อเพราะว่าเลขเป็นหางเดียวเท่านั้นเพราะว่ารูปแบบแนวทางของเพิ่นมันบ่หลายตัว อันนะพี่น้องรูปแบบแนวทางของพ่อจ่อย กำลังฮือฮาเลยพี่น้อง เอฟ ซี รอบก่อนรอบไป สามหกห้า รอบผู้ใดมาเราก็บอกผู้ใดมาเราก็บอกพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่าเราเปิดร้าน ซ่อมรถแล้วก็เปิดร้านขายยางแล้วก็รับขนศพนะพี่น้อง ขนศพโดยไม่คิด อะไรทั้งนั้นว่าสันแล้วก็งวดก้อนนั้นนั่น งวดก้อนนั้นจะ เราว่าสามหนึ่งหนึ่งสามมาสันเราว่าเพราะว่าถ้าเราขนศพครบสามสิบเอ็ดศพเราสิสี่ มันจะออกสามหนึ่งดีพี่น้อง วันนี้ก็ไปลุ้นกันหลายคนหลายคนลอกค่อยอยู่ได้พี่น้องว่ารูปแบบแนวทางของพ่อจอย เลขมาหลายตัวพี่น้องแต่ว่าหากขึ้นลงเอาเด้อแอดจะย้ำอีกชั้นหนึ่งพี่น้อง เอฟ ซี ว่ารูปแบบแนวทางของเพิ่นมันมาหลายตัวหางเดียวแต่ขึ้นลงเอาสินะ รอบจิตก่อนแอดว่าได้เขียนให้ แต่ว่ารอบนี้ที่แอดสิเขียนให้กันไว้พี่น้อง เอฟ ซี ลืมซะเด้ โอ้เอาไปว่าไปจากครับพ่อจอยพี่น้อง เอฟ ซี ครับได้ยินว่าฝันแล้ว ฝันหนึ่งแต่ตอนวัดพุ่นละแอดเองจ้ะ บ่ทันได้ว่าได้จากันเนื่องจาก ไปฆ่าแต่นั่นน้ำหลานพี่น้องหลานหน่อยหลานสาว ลูกสาวของน้องเส้นมี จะเกิดเมื่อวันที่สิบเก้า ไปเกิดเมื่อวันที่ยี่สิบหก เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาทีเลิกย่ำย่ำดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ลูกสาวหลาหลานสาวหลาอ่ะเขาไปบอกไปจากกับพ่อจอยดีกว่าครับพี่น้อง เอฟ ซี ไป โอ้ยสวัสดีพ่อจอยพี่น้อง
เออ
เอฟ ซี สวัสดีพ่อจอยครับพี่น้องจวดจาดฟาดบึ้มเลยพี่น้องั
เอาครับครับครับสวัสดีคร บก็ว่าหันผิดพลาดเป้าหมายไปแต้มหนึ่งเด้อ
คือเรื่องเอา
ขึ้นล่วงเอา
เออเรียกมันว่าหลายตัวเรียกหางเดียวเนาะ
เออ มันบ่ไหลนะง่ายๆนึงน่ะ
หกแปดห้าแปดเจ็ดแปด
เออ
เอ้ยสิไปใส่เสีย
ไม่ใช่นั่นแล้วเว้ยเถียกอาญาอำนวยสิน
<laughs> เลขแล้วมาหลายตัวพี่น้องเลขแล้วหางเดียว
มันหางเดียวนึงน่ะ
ขึ้นลงเอา
เกิดล่วงเอาสลัดออกจักหน่อย
เสียบอกคักบอกแม่ปะนั่นสิ
ว้ายบนกองสลัก
<laughs>
เอาเอาบาท
ห้าแปด
เอาบาทนี่ผมฝันผมในเรื่องนิทานผมฝันเด้อบ่นิทานเรื่องจริงฝัน
เออ
เออ เมื่อเมื่อนี้วันที่เท่าไหร่
มื้อนี้วันที่แปดแล้วพ่อ
วันที่ยี่สิบแปดวันที่ยี่สิบเจ็ดฝัน ฝันว่าจังซี่
ขวามือได้ออก
เออเอ็ดที่ให้ฟังหน่อยเด้อ
มือขวาจ่ายค่าได้อีกร้อยห้าสิบ
เออ
เย็นไ
ฟัง
ว่าอะไรวะ
วันที่ยี่สิบเจ็ดผมฝัน
เออ
ฝันขอที่แจ้งพระบินบาทกับผู้เมียพระบินบาทกับผู้เมีย เพราะว่าฝันนี่ละเออฝันเอาเลขเอาหวยรวยลอตเตอรี่นี่ละ
แบบเจ้าเลยดิ
เออ บาทที่ผู้เฒ่าผู้หนึ่งอยู่ในบ้านนี่ละ
อ่า
เราก็ได้ประมาณอายุสิบเจ็ดสิบถึงแปดสิบแล้ววะ
เออเออเออ
เราก็เลยว่าได้เสียมได้กระตามาขี่ขยันทั้งแรงทั้งแรงมาหาไปสั้น ผ้าคอยไปโคกไปปลาไปเก็บเห็ดแน่ว่าสั้นไปเก็บดอกกระเจียวไปซับดอกกระเจียวน้ำว่าสั้น
เออ
ปล่อยเพื่อนเจ้าเจ้าต้องไปน้ำข่อยเด้ห้อยไปจังไดย้ายสนอก
เออ
เออไปเก็บดอกกระเจียวว่ามาลวกกินแซ่บดิสั้นเขาว่า
เออ
เออตอนนี้เราว่าหาเก็บเห็ดน้ำขัดเสียใดท่านเราว่าไปแจ่มสดทอนกินน้ำกันท่านเราว่า
เออ
เออเอาเขาจะไปเป็นหมู่เจ้าอยู่ดอกแล้วว่า
ในฝันน่ะ
ไปในความฝันนี่น่ะ
ไปน้ำ ไปน้ำเขาว่าอะไรเนี่ย
ไปด้วย
ไอ้ยา
เออก็เลยไปไปเราพอดีก็เลยเราก็เลยว่าว่าท่านเห็ดกระบอกท่าน
เออ
เออเห็ดกระบอกเกิดดอกกระจอกกระบอกเกิดเฮ็ดจังใดเฮามานั่งเศร้ากินน้ำนี่แห้งอยู่ห่มไม้บาด
เออ
เนี่ยบ้านนี้เราก็ว่าโอ้ยท่านเพิ่นเจ้ามาเนี่ยความหมายว่าจังใดท่านเราว่า
เออ
ไปมักเจ้าหลายหลาย
ไอ้ยา
ย้ายท่านว่า
เออ
มักอีหลีจนขอคอยหาแผนการไปโคกไปป่าว่าจะมากอดรัดกลุ่มเจ้ามื้อนี้แหละท่านให้ได้ท่าน
ไอ้ยา
เราว่าเรามากอดปุ๊บเลยเนี่ย
อ้าว
กอดความแก้มเฮาโอ้ยใส่ลำคอลำข้างไป
ผู้เฒ่าน่ะ
ผู้เฒ่าแม่ไปมักเจ้าพวดมักเจ้าเหลือเป็นนั่งก็เป็นรถว่าอายหรอกคนสั่นค่าคนเห็นสั่นแล้วว่า
ไอ้ยา เออ
เห็นก็ว่าอายสั่นแล้วว่า นั่นแหละผมฝันน่ะ จนแจ้งคอรอพาบินบาทจนกลับจนที่สันเขาง่ายหลงด้วย
เออ ฝันสั่นๆจ่อๆเลยติ
เออพันสั่นจ่อๆว่าเลยผมมาตีเลขผมก็เลยตีวางสีบาทเลย
อันนี้สี่ใช่ตัว
เออ
ผู้ยิ่งผมมาน้ำสี
เออ
ผมไปน้ำหา
เออ
เลขเนี่ยผมว่าให้สี่หาโคโลตัวเดียวเลย
ไอ้ยา
เออนี่แหละงวดนี่แหละงวดเดียวนี่แหละ
คือสี่ห้า
ให้สี่หาโคโล
ว่าไม่ใช่หนึ่งจุฬาเนี่ย
แมน
ไอ้ยา
เออนี่แหละสี่หา เออจังว่าบอกจะเชี่ยให้ซี่น้ำผมเลยเด้อ
ขึ้นลงเอาได้เนาะ
ว่ามันก็ ขึ้นลงเอา
สี่ห้า
อืมเออสี่หาเท่านั้นแหละ
อันผู้เฒ่าเนี่ย
ก็จะเป็นห้าห้าเจ้
เออ
ห้าห้าหกห้าเจ้
เออ
หัวห้าหัวหกน่ะ
อืม
เลขหกน้ำ
นั่นแหละ
อืม
ถ้าว่าตัวนักเนี่ยเนี่ยให้ตัวสี่หา
เพราะว่ารอบก้อนกับหกแปด
เออ
ห้าแปดหกแปดเจ็ดแปด
แมน
อยากกักใส่อีกแล้วพี่น้อง
หากากซ่าอีกแล้วพี่น้องไอ้บาท
รอบก้อนกับสามหนึ่ง
สามหนึ่งโอ้ยเป๊ะไม่มีทอดเลยสามหนึ่ง
มัน
เออ
หาฟีหาหมอฟิวว่าไหน
บ่บ่
อ๋อ
<laughs> เออ
รอบรอบสามหนึ่งเนี่ยสิไปแก้ศพเจไปแก้ศพเขาเจ
พอแก้ศพมาแก้ศพมาเมื่อกี้มือเนี่ย
เออ
มาฝันนี่แหมบาเลยมีสิมาบ่คือพระเจ้าโศกหลับสิเด้
เออ
นี่แหละพวกฝันน่ะ
ผู้ใดมากก็บอกเขาว่า
แม่นพูดเฮาซ้ำนี้เลยเนี่ยตายน่ะ
เออ
เอาไปแก้เพิ่นมาเราเรียบร้อยมึงรู้มากกับว่าฝันนะ
อ๋อ
พอวันที่ยี่สิบหกวันที่เปียกกับฝันเลย
เออ
นั่นแหละพายุค่าก็ได้ขาย
เออ
โอ้รถก็ได้เฮ็ดดี
เออ
โอ้ยจนเมื่อกับบ่ว่างจนเป็นหวัดจนเมีย
เจ้านายสิซีเขาอีกแล้ว
เดี๋ยวนี้สิไปหาสี่เขาเลย
ไอ้ยา
<laughs> ที่ไปหาปั้นเขานี่บ่
เอ อพี่น้องพ่อจอยพี่น้องเอฟซี
เออนั่นแหละ
หางเดียวพอหรอ
หางเดียวคอหรอบ่มีจะได้
เรียกเพิ่นบ่หลายตัวพี่น้อง
บ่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  บ่หลายบ่หลาย น้อยๆสิ่งง่ายๆเออแต่ว่าเป็นเลขบนเด้อ
ฮะ
เป็นเลขบนเด้อ
เออ
เนี่ยตัวนี้เป็นเลขบนเด้อ
ว่าหันกับว่าเลขลาง
เออเออว่ากันว่าเลขลาง
เนาะ ว่าหันว่าลางหรือบนฮะ
บนโอ้ยบนจ้า
ผมว่าบนจ้ะเนาะ
บนจ้าไก่ยังก็ศูนย์หกแปดเด้
เยอะเกือบ
เออศูนย์แปดหกเด้
เออ
นั่นแหละ
แก้มเดียว
มันเลขสามตัวนี่ให้สองตัวเลยเนี่ย
ทีนี้นี่คือล่องเอาคือเก่าเหรอพี่น้อง
คือลองเอาคือเขาเออ
หางเดียวคอหลอด
หางเดียวคอหรอบ่มีทอดนี่พอ
มีสี่ห้าห้าห้าแล้วก็
นี่เออสี่หาให้นักเนี่ย
เออ
หาสี่ให้กลับถ้าขึ้นก็ขึ้นเป็นห้าห้าอย่างสินะ
อืม
เออ
อืม
ขึ้นว่าเกินแต้มหนึ่ง
เออ
อืมเท่านั้นมันเกินแต้มหนึ่งเท่านั้นเออ นั่นแหละเออ
นี่เนาะ คือลงก็จะเป็นสามสี่สาม
เออ
ห้าสามห้าห้าห้าสี่ห้าห้าห้า
เออ แมน
หกห้าแค่นี้บกเกินนี่แล้วพี่น้อง
แมน แมนแมน
รูปแบบในทางของปัจจัยพี่น้อง เอฟ ซี ฝากไว้เป็นแนวทางหาโชคหาหมานพี่น้อง
เอออ่ะ
อ่ะจับให้เบิ่งพี่น้องด้วย
หาจะโชคหาจะหมัน
จับให้เบิ่งด้วย
เออเอา
หางเดียวก็รออีหลีพี่น้อง
โอ้ยบ่หลายเด้บ่หลายตัวเด้
แต่ว่าที่ที่เป็นสามสี่เป็นห้าห้าหกห้าในแอดขยายออกว่าหันว่ารอบว่าหันกับบ่ขยายบอกก็ซื้อ
แมน
ย่านพี่น้องลืม
แมนแมนลืมลืม
รอบ รอบนี้ขยายให้เลย
ขยายให้เลยบัด
ตัวเน้นตัวหนักอยู่ที่สี่ห้าหางเดียวคอรอ
พอหรอ
โอ้
บ่มีหยังอืม
ผู้ชายก็ผู้หญิงกอดกัน
เออคุณยิ่งกว่าตัวไส้กว่ารักหลงมักเขาจะย่ำไหนเขาก็ยังบ่รู้
ไอ้เหี้ย
เลือดไหลหน่อย
มาเข้ากับบอกเข้าจี
ว่าบ่บอกว่าข่อยมักเจ้าใจสั่นจังซี่ก็ว่าล่อเฮาไปโคกไปป่าหาเจ็บเห็ดเจ็บดอกกระเจียวเสียดอกกระเจียวก็บ่ได้ก็บ่ได้เมียตากแดดซื่อๆเออมาเศร้าห้องเศร้าเงามากวาดเฮาว่าซั่น
อ่า อ่าเดี๋ยวพี่น้อง เอฟ ซีทุกท่านฝากไว้เป็นแนวทาง หาโชคหาหมาเนาะบ่เนาะ
แม่นแม่นแม่น
อ่าขอบคุณขอบคุณพอใจครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับสวัสดีครับ
ครับผมครับผมบ้านดีครับ
พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนี่คือรูปแบบแนวทางของพ่อจ่อยครับพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นว่าเพิ่มหาสามให้น้ำด้วยเด้เอ๊ะ ตะเลียว่าสั่นนี่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่มหาสามเข้ามาตัวหนึ่งแต่จะเป็นสามสี่สามห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าแต่ว่าตัวเน้นตัวหนักคือคือตัวที่มันบอกเนี่ยก็คือสี่ห้าพี่น้อง เอฟ ซี เด้อเพราะว่ารอบที่ผ่านมาแอดมิจะว่าขึ้นลงออเดอร์ขึ้นลงออเดอร์พี่น้อง เอฟ ซี ก็คือห้าแปด แปดสี่แปดห้าแปดหก มาสินะ หรือว่าเราให้มารอบบางหันกับแปดหกลงมากับแปดห้าแปดเจ็ดนั่นตัว นี่พี่น้อง เอฟ ซี รอบนี้หางเดียวที่เพิ่นให้มากก็คือสี่ห้าแต่ว่าชุดนี้พี่น้อง เอฟ ซี ถ้าว่ามักนั้นเพิ่นเล่หางเดียวเลยพี่น้อง เอฟ ซี ก็ลองไปพิจารณาเอาแต่ว่าจะจะขึ้นลงก็ลองพิจารณาเอาคือว่าล่ะครับพี่น้องเลขหาคู่หนึงเรียกว่าบ่หลายตัวพี่น้องหางเดียวขอหลออ่ะโชคมานำด้วยครับพี่น้องความสุขความเจริญลำลำด้วยกันสุขุสุขคนกับรูปแบบแนวทางของพ่อจ่อย วันที่หนึ่งตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับเจอกันใหม่สวัสดีงามครับพี่น้องครับ